มาครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าคริแม่งแรงแรงมากแรงจริงๆนะครับ อันนี้ผม test กับบอสกบเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป test กับ ตัวทั่วไปให้ดูเนาะ test แค่กบก็พอนะจริงๆนะ นี่นะครับ มี180,000นะ จริงนะครับ cri rate ก็สูงแล้วตัวนี้ cri ก็แรงด้วยนะครับ ตอน full buff นี่ก็180,000เลยนะโฟกัสเหลือรวม focus shot ด้วยนะ โบบะโบบะนะครับ ตัวนี้นะ cri แรง cri แรงมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ibeatV2 นะครับ วันนี้มีคนมาฝากขายเป็น ID Sniper นะครับ เซิร์ฟเวอร์ Valkyrie Exclusive Bond เนาะตัวนี้นะครับต้องบอกว่า ไม่ โหดนะ อย่างที่ได้เห็นตอน intro คลิปไปนะครับ ยิงกบนี่คีดอกเกือบ 200,000นะ ขนาดยิงบอสนะครับนะ anti cri ก็เยอะเกาะก็หนาเนาะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก่อนที่จะไปเริ่มกันนะขอฝากไว้หน่อยนะกันนะครับสำหรับนักเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้ก็ฝากได้เลยนะครับ add ไลน์มุมจอซ้ายล่าง หรือไม่ก็คลิกลิงก์ที่ใต้ description นะครับ มาผมขอมาเริ่มกันที่base level แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะเลเวลอยู่ที่ 70 นะครับนำโลกแน่นอนนะแม่เจ้าของเขารักมากนะครับ ตัวนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจเอาไปสานต่อหรือเอาไปดูแลต่อก็บอกได้นะ นานๆจะมีทีนะครับเลเวลนำโลกนะเอาจริงนะครับเนาะ job อยู่ที่ 30 นะครับ stamina ก็มีพอสมควร ตัวนี้นะครับค่า DEX ยืนเมืองอยู่ที่ 312 เนาะ luck อยู่ที่ 122 นะครับ Max HP ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 109,000เนาะหรือ101,000นะครับPATK ยืนเมืองตัวนี้อยู่ที่ 12,000 นะครับ 634 แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นเซต 40 นะครับ เซตขาว 40 แบบ 8 ชิ้นนะเนาะ ก็ใส่เป็นประดับ PATK นะครับ แล้วก็ประดับคีสองข้างนะครับ PTK ยืนเมืองจะอยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000 ประมาณนั้นเนาะ แต่ตอน full buff ก็ประมาณ 20,000 กว่านะครับ ก็แล้วแต่คนจะโยกเล่นเอา แต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สายคริเวล 70 แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาไปเล่นเซตนี้นะ เพราะคริมันจะแรงมากนะครับ ต่อมานะครับ status ขั้นสูงเนาะ แน่นอนสายครินะครับ เราก็มาดูค่า cri rate กันก่อน ตัวนี้นะครับ cri rate มันอยู่ที่ 106.7%นะ 107%แล้วกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าคริ 100%อะไรประมาณนี้ครับ แต่จริงๆควรจะทำเป็น 120 นะ เดี๋ยวก็อัปเกรดนะครับ ปรับแต่งขึ้นไปอีกเนาะ ก็ cri rate ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เกมนี้นะ cri rate นะครับ สูงสุดเท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็ทำกัน 120 นะครับ ทั่วไปอะเนาะ ต่อมานะครับ ASPD หรือความเร็วในการยิงนะครับ ตัวนี้นะยืนเมืองนะครับ อยู่ที่ 602%เนาะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ 600%ยืนเมืองเนี่ย ถ้ากด full buff ไปด้วยก็ประมาณ 700 นะครับ ที่เราจะดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ cri damage bonus เพราะว่าพวกนี้เนาะ นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเสริมทางด้านของcri damage bonus นะครับ จะทำให้คริแรงขึ้นนะ ตอนยืนเมืองนะครับอยู่ที่ 304%แต่ถ้าตอน full buff นะครับ cri rate จะอยู่ที่ประมาณ 340 350 นะครับ ก็จะทำให้คริเนี่ย แรงขึ้นนะครับเนาะมาก ๆ เลยนะ ส่วน Final P Damage Bonus นะครับ ยืนเมืองอยู่ที่ 48%ได้เปรียบเผ่าพันธุ์ประมาณนี้นะครับ ต่อมาแล้วกันนะครับทางด้านของสวมใส่เนาะตัวนี้นะครับแน่นอนนะมีธนูฟ้าไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ มีงบพอสมควรแน่นอนนะครับถ้าซื้อ ID ไปเนี่ยซื้อ ID นี้ผมมองว่าคุณต้องมีงบแล้วครับถ้าคุณมีงบคุณก็ควรที่จะไปต่ออาวุธฟ้านะผมว่ามันจะรุ่งนะครับเนาะมันจะรุ่งมากเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับมีประดับเจาะไว้ให้ทาริสไว้ให้นะครับปรับแต่ง2ขีดเรียบร้อยจะเล่นเป็นสายเจาะก็แล้วแต่นะครับ ผมขอมาเริ่มกันที่อาวุธกันก่อนเลยตัวนี้นะครับธนูขาวเนาะเป็นธนูขาว40นะครับปรับแต่ง3ขีดแล้วนะอัปเกรดตอนนี้120นะครับสามารถไปต่อ Awake 4กันได้เลยเนาะรีไฟบวก6ออฟแมว885นะครับเป็น PATK หมดนะครับน่าจะเป็นออฟเมืองมอลล็อกเนาะการ์ดก็เป็นอนุบิส3ใบเลยนะครับบวก cri rate สูงๆเลยนะ ต่อมาทางด้านของทาริสนะครับตัวนี้เป็นยัน4ยัน70เนาะก็เป็นทาริส สาย cri นะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้นะอัปเกรด30นะครับบวกค่า cri 900แล้วก็รีไฟ6นะครับเนาะหรือว่าบวก6นั่นเอง cri ก็ cri damage bonus 48% ออฟแมวเป็น422นะครับเป็น dex เมืองฟอนเนาะการ์ดก็เป็นไข่ปลานะครับต่อมาทางด้านประดับข้างขวาเนาะก็เป็นปลอกคอหมานะครับที่เรารู้จักกันเองก็ มัลตี้ริงเนาะปลอกคอหมานะครับตัวนี้ก็อัปเกรด29แล้วนะ ใกล้จะปลด Awake 4แล้วอีกนิดเดียวนะครับรีไฟบวก5เนาะออฟแมว6 cc นะครับเป็นค่า cri แล้วก็ค่า dex สวยอยู่นะการ์ดก็เป็นไข่ปลานะครับใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งเนาะต่อมานะครับประดับข้างซ้ายก็เป็นปลอกคอหมาเช่นกันนะครับอัปเกรด26รีไฟบวก5ออฟแมว435นะครับเป็น ASPD แล้วก็ค่า dex เนาะการ์ดก็ไข่ปลาอีกใบหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับทางด้านของชุดเกราะนะตัวนี้นะครับปรับแต่ง3ขีดแล้วเนาะอัปเกรด50นะครับรีไฟบวก4ออฟแมว554เป็น dex ล้วนเมืองฟอนการ์ดก็เป็นสปอร์ตฟิตนะครับป้องกันเวท 6% ทางด้านของมัฟนะครับก็เป็นมัฟขาวเช่นกันปรับแต่ง3ขีดอัปเกรด50รีไฟบวก4นะครับ968นะเป็น dex ล้วนนะครับ ต่อมาทางด้านของรองเท้าเนาะก็ปรับแต่ง3ขีดเช่นกันนะครับรีไฟบวก4อัปเกรด50ออฟแมว678นะครับก็เป็น dex ล้วนนะครับการ์ดก็เป็น P def เนาะ ก็ ส่วนนะครับหัว headgear เนาะหรือว่าส่วนหัวหรือว่า headgear เรียกไงก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นหัวริโป้นะบวก PDK 2% นะค่อนข้างที่จะหายากนะผมก็อยากได้อยู่นะครับการ์ดที่ใส่ก็เป็นมาดุกเนาะ ต่อมาแว่นตานะครับก็แน่นอนอยู่แล้วมาตรฐานนะครับแว่นตาดำน้ำเนาะก็มาดุกเช่นกันนะส่วนปากก็ปากดอกกุหลาบนะบวก PDK อีก 1% เนาะปากก็เป็นมาดุก นะครับการเสียบการ์ดเนาะ ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมมองแล้วนะครับเนาะพูดเรื่องของกันก่อนนะก่อนที่เราจะไปต่อเรื่องอาวุธเงานะของก็ค่อนข้างโอเคนะครับเนาะทางด้านการ์ดนี่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธกับอนุบิสครบ ประดับก็เป็นไข่ปลาครบนะครับส่วน headgear เนาะก็เป็นมาดุกครบเลยนะส่วนการ์ดไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้วนะครับต่อมานะครับขอมาต่อทางด้านของอาวุธเงากันบ้างตัวนี้เนาะอาวุธเงานะครับเจ้าของเขาก็ทำไว้ตอนนี้เลเวล4แล้วนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้เนาะส่วนต่อมาก็ทางด้านของปลุกพลังแล้วกันนะครับ ตัวนี้ปลุกพลังอัปเกรดอยู่ที่ขั้น3นะเจ้าตัวเขาบอกว่าใกล้จะปลุกเขาเรียกว่าอะไรใกล้จะปลุกขั้น5แล้วนะครับให้ผมดูให้หน่อยครับประมาณนี้เนาะต่อมานะครับออฟแมวเช่นเคยนะครับตัวนี้ออฟค่อนข้างสวยนะก็ปลุก Awake ออฟแมวขั้น2เรียบร้อยนะครับ ต่อมารีไฟแน่นอนนะครับบวก6เนาะก็ปลุกขั้น1ไว้ให้เรียบร้อยส่วนการ์ดนะครับก็น่าจะเสียบไว้เยอะพอสมควรนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้โบนัสเผ่าพันธุ์นะครับธาตุไฟธาตุดินเนาะขนาดกลางนะครับขนาดเล็กอีก 5% นะครับประมาณนี้นะฮะตู้เสื้อผ้ากันบ้างเนาะนี่นะฮะตัวนี้ก็ มีชุดผึ้งไว้ให้ด้วยนะครับนี่นะ ครับมีหัวผึ้งนะชุดไม่รู้มีหรือเปล่านะครับก็เก๋ๆเลยนะตัวนี้นะ เก๋ๆเลยนะครับ เนาะชุดผึ้งไม่มีนะครับมีแต่หัวก็เฟี้ยวแล้วนะครับนี่นะใส่ธงก็ได้นะครับเฟี้ยวดีนะเซตนี้นะ ประมาณนี้เนาะผมใส่ให้ดูนะครับอ่ะ สำหรับคนที่แบบอยากเปลี่ยนอะไรอย่างนี้เนาะนี่นะครับใส่หัวผึ้งขี่มอไซค์ผมก็เฟี้ยวดีนะเอาจริงนะครับส่วนสัตว์ขี่นะครับต่อมานะ นี่นะครับมีมอไซค์แน่นอนก็ต้องขี่มอไซค์นะครับแล้วก็พาทุกซีซั่นก็มีไว้ให้นะครับต่อมานะครับที่จะพาไปดูอีกอย่างก็คือ Life Skill เนาะตัวนี้ขุดแร่เลเวล5นะครับตกปลาเลเวล6เก็บเกี่ยวเลเวล7นะครับหลอมเลเวล6ปรุงอาหารเลเวล1สัตว์เลี้ยงก็เลเวล1ประมาณนี้นะครับนี่นะครับของในคลังก็มีประมาณนี้นะ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับก็ดูเอาเองได้เลยเนาะ นี่นะครับประมาณนี้นะ นี่นะครับออกอัพอาวุธเงาก็มีนะก็ไปอัพกันต่อได้นะครับนี่นะครับเนาะมาต่อกันนะครับเจ้าของเขาได้ฝากบอกไว้นะครับว่าเหรียญนะครับของการแลกชุดเมอร์ฟี่นี่ก็ใกล้จะได้ทั้ง3ชิ้นแล้วนะ3ชิ้นนะครับมันก็ใช้ประมาณเท่าไหร่ 1,500 1,600นะครับเนาะใช้ 1,620 นะครับตอนนี้เขามีอยู่ 1,273 นะครับก็ขาดอีกแค่แบบ300กว่าเหรียญนะครับ300กว่าเหรียญก็ได้เมอร์ฟี่3ชิ้นแล้วนะครับสำหรับคนที่เอาไปลง KVM GVG เนาะสายปั้นต่ออะไรอย่างนี้นะแลกได้เลยนะครับเนาะ ในส่วนต่อมาที่จะพาไปดูนะครับก็คือ Kingdom Pass เนาะตัวนี้ก็ปลดไว้แล้วตอนนี้เลเวล55นะครับเจ้าของเขาก็ซื้อแพ็คใหญ่เนาะ ส่วนของ V-Lot นะครับนี่นะฮะเหลือ7วันนะก็ไปซื้อไปต่อกันได้นะครับส่วนตลาดกลางเนาะแล้วก็ของที่ขายอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ของนะครับที่รับได้นะประมาณนี้นะผมก็จะบวกให้สมมติว่าถ้ารับนะครับเราวันจันทร์ก็จะโดนหักภาษีแค่ 10% นะครับก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ได้จะประมาณ 700,000 แล้วกันผมตีกลมๆนะครับ 700,000 แล้วก็บวกในตัวอีก2ล้านนะครับตัวนี้มีเพชรไว้ให้นะครับประมาณ2ล้าน7เพชรแดงมีให้2ล้าน7นะครับสำหรับคนที่เอาไปต่อนะ2ล้าน7นี่เอาไปตีบวกธนูฟ้าหรือว่าจะเอาไปลุยอัปเกรดปลด awake ขั้น4หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับเงินนะครับมีอยู่ประมาณ76ล้านนะครับเนาะใช้ยังไงก็ไม่หมดนะเซนีนะผมบอกเลยนะ76ล้านเยอะมากๆรอบนี้เอาเป็น test แบบว่า basic basic เลยละ test หุ่นฟางเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่า อยากดู DPS หุ่นฟางนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยิงหุ่นฟางให้ดูเลยแล้วกันนะครับหุ่นฟางใช้เป็นธนูไฟแล้วกันเนาะอ่ะใช้เป็นธนูไฟแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม test หุ่นฟางให้ดูนะครับ ไปลุยนะครับ หุ่นฟางก็คีดอกละแสนนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ อีกสัก10วิแล้วกันเนาะสัก30วิแล้วกันนะครับ จริงๆมันต้อง test 1นาทีนะครับ เพื่อว่ารอ buff True Sight มันรี cooldown เนาะ ก็ DPS ก็จะประมาณ 400,000 แล้วกันนะผมตีให้กลมๆนะครับ โดยประมาณนะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยที่เพจนะครับ เจ้าของเขาเอ้ยลืมบอกราคานะครับ เจ้าของเขาสนนราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ ฟังดีนะครับ Exclusive ปอน นะครับเซิร์ฟมันของแพงเนาะเขาก็ขายแบบถ้าใครพอใจก็ซื้อนะครับ ใครมองว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะ อันนี้ผมพูดออกตัวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เขาตั้งราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับเซิร์ฟ Valkyrie Exclusive ปอนนะ สนใจก็ติดต่อมาได้ ตัวเนี้ยซื้อไปก็ คือมันเอาไปปั้นต่อก็ได้ หรือจะเล่นแค่นี้ก็ได้อะมันทำได้หลายอย่างนะครับ ประมาณนี้นะ วันนี้คิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ